สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพิงกี้รู้แล้วยังตกใจโทรศัพท์แตงโมเก็บเรื่องนี้ไว้มาตลอดสังคมยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาแม้กระทั่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างออกมาเผยความรู้สึกออกมาเล่าความทรงจำดีๆระหว่างตัวเองกับแตงโมอีกครั้งเช่นเดียวกับนางเอกสาวมากความสามารถพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่มาออกรายการแฉพร้อมกับผู้จัดการเต้เต้มีบางช่วงบางตอนที่พิงกี้พูดถึงเรื่องราวของแตงโมที่หลายคนก็ไม่รู้ว่าแตงโมตอนมีชีวิตอยู่เขาทำแบบนี้โดยพิงกี้เล่าว่าสิ่งที่พิเศษมากๆก็คือพี่แอนนาบอกว่าโทรศัพท์โมที่เก็บไว้ก็คือเขาสนิทกับพี่มดดำเขาจะเก็บรูปวันที่เขากินข้าวกับพี่มดดำหรือวันที่เจอพี่มดดำครั้งแรกเขาจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์เขาอย่างรูปกี้เป็นรูปสมัยเรียนนี่ไงรูปกี้ตอนกินข้าวเขาเก็บเอาไว้หมดทุกคนหนูแบบเฮ้ยจริงออกพี่แอนนาคือขนาดนั้นคือตกใจว่าทำไมโมละเอียดอ่อนขนาดนี้ก็คือสมมติโทรศัพท์หายหรือเปลี่ยนเครื่องเขาก็ย้ายข้อมูลแล้วมาจัดโฟลเดอร์เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ